Happy
Children's Day! All right. Good day, everyone. Since we are celebrating Children's Day, we are going to learn what are the purpose or meaning of Children's Day.
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเบนแล้วก็ Teacher เอวี่นะคะ ก็มีกิจกรรมพิเศษเกี่ยวกับวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ Let's
go!
Happy Children's Day!
วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมทุกๆ ปีค่ะเด็กๆ ซึ่งวันเด็กแห่งชาติปีนี้ตรงกับวันที่ 8 มกราคมค่ะ คำขวัญวันเด็กประจำปี 2565 ก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองค่ะ เด็กๆ มาพูดตามคุณครูเบนอีกหนึ่งรอบนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เก่งมากๆ เลยค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือคำขวัญวันเด็กประจำปี 2565 จากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราค่ะ ต่อไปคุณครูเบนจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวชมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติกันค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ มากันที่กิจกรรมแรกค่ะ เป็นเวทีสำหรับให้เด็กๆ ได้แสดงความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเล่นดนตรี การเต้น หรือว่าจะเป็นความสามารถอื่นๆ ที่เด็กๆ ถนัดค่ะ กิจกรรมถัดมาก็คือกิจกรรมการร่วมตอบคำถามบนเวทีค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะส่งเสริมให้เด็กๆ กล้าพูดและกล้าแสดงออกค่ะ ซึ่งเด็กๆ ที่ร่วมกิจกรรมต่างๆ บนเวทีนะคะ ก็จะได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีไปเลยค่ะ หลังจากร่วมสนุกกันแล้วเด็กๆ คงจะหิวกันใช่ไหมคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยค่ะเด็กๆ เพราะงานวันเด็กนะคะ ได้จัดเตรียมอาหารไว้สำหรับเด็กๆ ซึ่งอาหารส่วนมากเป็นอาหารที่ทานได้ฟรีเลยค่ะ เด็กๆ ไม่ต้องเสียตังค์เลย นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติ ยังมีการจัดเตรียมเครื่องเล่นให้กับเด็กๆ อีกด้วย สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ ยังค่ะเด็กๆ ยังไม่หมด นอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ให้เด็กๆ ได้ร่วมสนุกแล้วนะคะ สถานที่ต่างๆ ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เข้าชมฟรีแบบไม่เสียตังค์อีกด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ว่ามีที่ใดบ้าง สถานที่ที่แรกก็คือสวนสัตว์นั่นเองค่ะเด็กๆ สวนสัตว์เปิดโอกาสให้เด็กๆ เข้าชมฟรีนะคะ โดยไม่เสียตังค์เลย และสถานที่ถัดมาที่คุณครูเบนจะพาไปก็คือกองทัพบกนั่นเองค่ะเด็กๆ สถานที่นี้คงถูกใจเด็กๆหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้าชม รถถัง ปืนใหญ่ อาวุธต่างๆของทหารกองทัพบกนะคะ และยังมีการแสดงของพี่ๆทหารกองทัพบกอีกด้วยค่ะเด็กๆ และสถานที่ถัดมานะคะก็คือทำเนียบรัฐบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งมุมยอดฮิตที่เด็กๆจะต้องไปเซลฟี่เลยก็คือมุมโต๊ะทำงานของนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สถานที่ต่างๆ ที่คุณครูเบนได้พาเด็กๆไปน่าสนใจไหมคะ ซึ่งสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอาชีพต่างๆ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ อยากที่จะเติบโตไปประกอบอาชีพนั้นๆ นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งในปัจจุบันงานวันเด็กแห่งชาตินั้นยังไม่สามารถจัดขึ้นได้ในรูปแบบนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ยังไม่คลี่คลาย ยังมีการระบาดในประเทศของเราอยู่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและการปฏิบัติตนตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนดนะคะ จึงจะต้องทำการงดการจัดงานวันเด็กแห่งชาติไปก่อนนั่นเอง ซึ่งคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หากสถานการณ์ในภายภาคหน้าดีขึ้น บรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติสนุกๆเหล่านี้จะกลับมาอีกครั้งค่ะเด็กๆ
เย้ และนี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับวันเด็กแห่งชาติค่ะเด็กๆ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเด็กๆจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็เป็นคนดีของประเทศชาติค่ะ Teacher เอวี่
Yes, we hope that you will grow up with a good heart and a good attitude. Alright, kids, have fun with your day and be safe always. Goodbye, everyone!
บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ